สวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับชาวยูทูบทุกคนนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ ซื้อรถมาแล้ว4 ปีนะครับ เพิ่งจะได้มาพบมาพ้อกันนะครับระหว่าง5076กับ75นะครับ จังไดก็ขอบคุณทุกคนที่เขามารับชมนะครับ เจ้ายูทูบทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาไล่สดนะครับเมื่อกี้นี่ขาดหายไปนะครับกลับมา EP 2นะครับ ไอ้นี่เบิ้งกันนะครับ แฟนๆจอนเดียร์ จอนเดียร์ 5075E นะครับ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ9เกียร์ด้านหน้า3เกียร์ถอยหลัง3สูบเทอร์โบ เปิดหน้างานใหม่นะครับมางานมือแรกนะครับ เมื่อกี้ก็ไป ตกลงกันเรียบร้อยนะครับเรื่อง การ มาดันนะครับว่าให้เป็นรถหรือให้เป็นรายวันนะครับ คุยราคาจบลงเรียบร้อยนะครับ ตอนแรกว่าให้มาดันรถละ30 บาทโอ้ยบ่เป็นตาไหวพะโลดันยาก เหนียว หินเปียกนะครับ เสียเพิ่นเจ้าของไอ้รถไอ้ คัน75อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ ปู่เป็นตะมวนเถอะเนาะเพิ่นว่าขอบคุณครับ เสีย75เพิ่นไอ้ มาเฮ็ดงานละ2 มื้อครับ เดี๋ยวน้ำมันเบิดไปแล้ว2,700เพิ่น ดันดินยังว่านี่ถึง40กวางอยู่หั่นแล้ววะ ดันยากหลาย ถึงดันรถไอ้6 ล้อติดลมเนี่ยดันไอ้ ดินเนี่ยจักสิเรียนลบหน้าลบหลังแล้ววะ ให้รถละ30 บาทนี่บ่ไหวนะครับ รถละ50 บาทก็ยังอยู่ยากอยู่ รถละ50 บาทก็4 5 20แล้ววะ2,000 2 มื้อได้2,000เติมน้ำมันเบิดไป2,700คักหลายคักหลายแล้ววะ ก็เลย มาตกลงกันใหม่นะครับให้ ให้เอาน้ำมันเพิ่นนะครับ แล้วก็ เพิ่นให้เป็นรายวันนะครับ ฟังเสียงแล้วเหมือนกับไป75นี่บ่ค่อยได้เร่งนะครับ นิ่มดีขนาดเลยครับ 5075E 1700นะครับ ดันดินแบบนิ่มๆนะครับ เห็นตู้แอร์ละมากนะครับ อยากได้ หาเงินอีกก่อนพี่น้อง เฮ็ดจังได๋จังสิมีโอกาสได้ไปขับรถตู้แอร์คือเขา ไปแบบนิ่มๆนะครับ ระหว่างเครื่องยนต์ 4,500 ซีซีครับไป 2,900 ซีซีนะครับ เบิ่งเปรียบเทียบเอานะครับ อย่าให้เบิ่งเพลินๆไปเลยนะครับ ใบมีดของเกียร์ทั้งสองคันนะครับ บ่ได้เบิ่งคักเด้อครับแต่ว่าคิดว่านะครับเนี่ยเบิ่งแล้วคือสิเป็นเกียร์คือกันนะครับใบมีด คัน75ก็มีแอร์นะครับ แต่ว่าบ่เปิดแอร์ ไปขี่รถผ่านไปผ่านมาก็ แวะเวียนมาเล่นนำกันได้นะครับ กิจการรถดำเลิกแล้วบ่ครับรถดำนี่ พักไปแล้วนะครับรถดำรถแมคโครนะครับผมพักไปแล้วนะครับ ก็ฮักอยู่นะครับฮักแน่เชียบรถดำรถแมคโครอยู่นะครับ แต่ก็คือว่าแหละครับไอ้นี่เนื่องในปัญหาหลายๆอย่างนะครับในหลายด้านนะครับ แบกรับบ่ไหวก็ต้องปล่อยไปนะครับ เฮ็ดบริหารเฮ็ดอยู่ผู้เดียวนะครับ หลายอย่างหลายแนวก็ต้อง ปล่อยว่างไปนำนะครับ กลับมาทุ่มเทกับสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีกว่านะครับ มีกินมีใส่อยู่ทุกมื้อนี่ก็รถดำรถหกล้อแล้วครับ จนกว่าจะมาฮอดปานนี้ได้นะครับ ขอบคุณนะครับที่ถามไทยเขามานะครับ แต่ว่าถ้ามี อยากถมดินถมหยังก็สั่งได้นะครับ มีเครือข่ายให้เรานะครับเป็นนายนาให้ก็ได้ สอบถามราคาก็ได้นะครับเช็คราคาในเมืองอุบลนะครับเช็คราคาถมดินนะครับ แต่ว่าตอนนี้อยู่ไอ อำเภอมหานะครับยังบ่ได้ถามเลยเพิ่นว่าดินรถละจักบาทนะครับมื้อนี้มาไอ้งานถ้อยนะครับ บ่อดินก็ใกล้ๆครับแมคโคร ย่ำเห็นนะครับ เพิ่นก็รับรถร่วมนะครับไผมีรถร่วมก็เข้ามาได้นะครับ งานถมนี่หลายหมื่นคิวนะครับ ที่เขามาเฮ็ดงานอยู่นี่ก็มีพี่มีน้องแล้วครับ เพิ่นให้เอิ้นเขามาซอยนะครับ ว่ารถไถคู่นี่สิได้มาเห็นกันก็ใช้เวลาอยู่4 ปีนะครับ ภาพชัดแจ๋ววะนะครับนี่ อ้าวขอบคุณครับนะครับที่ส่งเข้ามานะครับว่าสัตว์เจ๋วอยู่ข้างอ้ายว่าท่าน เอาเบิ่งกันเพื่อนๆนะครับ เสียงห่างเสียงสายพานดังแม่นบ่ครับแม่นครับผม สายพานดังนะครับสงสัยว่าจะเป็นสายพานแอร์นะครับ เปิดพัดลมแอร์นะครับแต่ว่าแห่งเปิดประตูบานหลัง เปิดแอร์แต่ว่าเปิดประตูบานหลังนะครับ หุ่นผมปิวว่อนๆอยู่หุ่น บ่ฮู้ว่าเปิดแอร์ให้หยังแต่ว่าเปิดกระจก เนี่ยเบิ่งผมปิวเวิ้งเวิ้งเวิ้งอยู่ในหัวเก๋งหุ่น เนี่ยเราปิดแล้วว่าซั่นโอ้ย บ่อยตะเว้าเราปิดเลยเห็นบ่ <laughs> บ่อยตะเว้าปิดล่ะ
ไม่ไถให้รถมันวิ่งเข้ามาได้ ไม่ได้
เดี๋ยวให้เบิ่งอีกมุมนะครับมื้อนี้เบิ่งเพื่อนๆนะครับ เดินทางมาเมื่อเช้าก็ชั่วโมงกว่านะครับ ขึ้นหางปลามาครับ10 ล้อ10 ล้อเสียเก่งเพิ่นครับเพิ่นไอ้อนุเคราะห์ให้ ขึ้นหางมานะครับเสียเก่ง เสียเก่งรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับเพิ่นอนุเคราะห์รถ10 ล้อมาให้นะครับมาส่ง เพิ่นมาส่งฮอดหน้างานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นการออกนอกพื้นที่เทื่อแรกนะครับ ออกมานอนคืนนะครับรถไถ อาชีพรถไถนี่อยู่นำกันมา4 ปีนี่ มื้อนี้ครับเป็นคืนแรกครับที่ออกมานอนนอกบ้านนะครับ หากินต่างถิ่นนะครับ5076E มาเห็นหมูเห็นหมวนนะครับเดี๋ยวมาเห็นรถรุ่นต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาเข้าคู่กันนะครับ โอ้ยเด็ดเลยป๋าเด็ดเลย รถไถกับสีเขียวรถของล้อยังมาสีเขียวอีก จังไหนก็ขอบคุณเจ้า YouTube ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ 75แต่งปั๊มบ่ครับเพิ่นรถคือควันดำแท้ครับนิดหน่อยครับรอบเครื่องครับ รอบหนึ่งนะครับ75แห้งหลาย75แห้งหลายครับ ที่ตำตะวันเลี้ยงมาหลายนะครับ ปวดมาปวดมาเลยคุณนะ เพิ่นสิได้75ได้เปรียบนะครับ75ได้เปรียบเกียร์ถอยนะครับ75สิมาดีกว่า76อยู่เกียร์ถอยนะครับกินกันอยู่เกียร์ถอย เกียร์ถอย75สิเลื่อนกว่านะครับ เบิ่งภาพรวมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวัดกันอยู่น้ำมันนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิรายงานเรื่องน้ำมันนะครับ ว่าไผจะไปกันนะครับ ตัดกันแบบมัดต่อมัดเลยนะครับนี่ เอามุมหลังมุมหลัง75เปลืองกลัวแน่นอนครับ เบิ่งสีควันมาท่าน <laughs> โอ้โหสีควันมาครับ76เอาเดี๋ยวถ่ายสีควันกัน เดี๋ยวเบิ่งสีควันกันครับเพิ่นว่าให้เบิ่งสีควันมาท่าน เอานานเจอกันเลยนี่ โอ้โห มาแล้วมาแล้ว75มาแล้ว76ครับ มืออื่นนี่รู้กันนะครับ ว่าคันไหนเบิดน้ำมันไหลกันนะครับ เสียงอมวนครับ <laughs> เอาครับคลิปนี้พ่อไปเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ขอบคุณจากใจแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ พี่น้องพ้องเพื่อนทุกคนนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่อีกนะครับ เดี๋ยวรอบหน้ามาถ่ายมาไล่สดกันอยู่ เบิ่งน้ำมันนะครับ ว่าไผจะเบิดหลาย เดี๋ยวมาฟังการ เว้าเรื่องน้ำมัน มื้อนี้เขาก็ได้เห็นแล้วครับกำลังบ่แตกต่างกันนะครับ ระหว่าง76กับ75นะครับ กินกันอยู่แค่ลูกสูบนะครับ4สูบ กับซีซีนะครับ แต่ว่าผลงานนี่บ่ต่างกันนะครับหนีกันบ่ไกล ไอ้75จะได้กินอยู่เกียร์ถอยนะครับ75เกียร์ถอย เดินหน้าบ่ต่างกันนะครับ เดินหน้าบ่ต่างแต่ว่าเกียร์ถอยนี่75ไปกว่านะครับ75 75ถอยบ่ต้องเร่งเหยียบคันเร่งนะครับ76อยากกินอยากต้องเติมคันเร่งอยู่นิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถอยบ่ไป ทั้งสองคันลงไอ้เป็นสุดเป็นลงเกียร์บีนะครับ ดันบี แต่ว่าบ่ฮู้ว่าไอ้775นี่ B2 หรือ B3 นะครับ แต่ว่า76นี่ B3 นะครับ เอาคลิปนี้ก็พ่อไปโทษอีกก่อนแล้วครับ ครับขอบคุณนะครับที่รับชมครับครับ สวัสดีครับ